คุณ ทั้งท่านผู้ประสานวิชาและประเทศไทยเธอ
มายูจ๋ายิ้มได้แล้วลูกยิ้มหวานค่ะลูกมายู
ตอนนี้เลยวะ
เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองศรีราชา นางสาวกรวรรณ เตมียศร รองนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชา เป็นประธานในพิธีไหว้ครู โดยมีนางดารุณีวิเศษชลธาน ผู้อำนวยการกองการศึกษา พร้อมด้วยนายศรุต รัตนวลีลิขิต เลขานุการนายกเทศมนตรี เข้าร่วมในพิธี ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองศรีราชา โดยนักเรียนทุกระดับชั้นผลัดกันนำพานดอกไม้ ดอกเข็ม ร่วมแสดงมุทิตาจิต ไหว้ครู ซึ่งเป็นการปลูกฝังเด็กตั้งแต่เยาว์วัย ซึ่งในวันนี้นักเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ได้นำพานดอกไม้ธูปเทียน ที่มีองค์ประกอบแบบปฏิบัติโบราณ ถึงแม้ว่าดอกไม้แต่ละชนิดจะมีความแตกต่างกัน โดยเฉพาะภูมิกำเนิดของต้นไม้แต่ละต้น ดอกไม้บางชนิดสวย บางชนิดก็ไม่สวย แต่เมื่อนำมาประดับไว้ในพานบูชาครู ก็ทำให้สวยงาม มีคุณค่ายิ่ง ซึ่งมีดอกไม้สัญลักษณ์มงคล ดอกเข็ม ดอกมะเขือ หญ้าแพรก แทนปัญญา ความก้าวหน้า ไม่หยุดนิ่ง และอดทนไม่หวั่นไหวง่าย ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิตประจำวัน ทั้งนี้พิธีไหว้ครูเป็นพิธีกรรมของไทยที่ปฏิบัติกันมาแต่โบราณ เป็นการแสดงถึงความกตัญญูกตเวทีที่มีต่อครู และระลึกถึงพระคุณของท่านที่ได้อบรมสั่งสอน และได้ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้ศิษย์ และยังเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมอันดีงามของคนไทย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองศรีราชา จึงได้จัดพิธีไหว้ครูให้เด็กๆ เพื่อปลูกฝังความเคารพต่อครูบาอาจารย์ให้กับเด็ก และก็เป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูกับเด็กนักเรียนอีกด้วย
อยู่ในศีลธรรมอันดี แก่ชาติและประเทศไทยเธอ เรานักเรียน
หัวลงนะคะ ให้นะคะ มายูจ๋ายิ้มได้แล้วลูกยิ้มหวานค่ะลูกมายูเนี่ย
ตอนนี้เลยวะ
พี่ชายยิ้มแล้ว ยิ้มยิ้มให้ครูปุ๊กก่อน
จากก่อนจ้ะ เนี่ยจะดังตอนนี้แหละ
หนึ่งสองสาม เริ่มนะคะหนึ่งสอง
เด็กๆหันหน้าดูไหมคะ มีหลายช่องเลยนะคะลำดับต่อไปจะเป็นตัวแทนนักเรียนนะคะ กล่าวคำปฏิญาณตน
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.